อรุณสวัสดิ์ครับ วันหยุดวันนี้หวังว่าหลายๆคนจะไม่ตื่นสายเกินไป และจะไม่ลืมเวลาที่จะใช้ในการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้านะครับ สำหรับห้องชั้นบนในเช้าวันนี้มีหัวข้อว่า พระเยซูทรงอยู่ล้อมรอบเรา พระเยซูทรงอยู่ล้อมรอบเรา มาจากมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 31 ถึง 46 พระกิตติคุณมัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 31 ถึง 46 ผมจะขออ่านบางตอนนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์ทรงพูดถึงการพิพากษา พระองค์บอกว่า บรรดาประชาชาติต่างๆ จะประชุมพร้อมกันต่อพระพักตร์พระองค์ และพระองค์จะทรงแยกมนุษย์ทั้งหลายออกเป็นสองพวก เหมือนอย่างผู้เลี้ยงแกะจะแยกแกะออกจากแพะ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ในข้อที่ 34 เป็นต้นมา จะบอกคุณลักษณะของแกะก็คือกลุ่มคนที่พระเจ้าทรงเลือกให้รับแผ่นดินของพระองค์ว่า ขณะนั้นพระมหากษัตริย์หมายถึงพระเจ้า จะตรัสแก่บรรดาผู้ที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ว่า ท่านทั้งหลายที่ได้รับพระพรจากพระบิดาของเรา จงมารับเอาราชอาณาจักร ซึ่งได้ตระเตรียมไว้สำหรับท่านทั้งหลายตั้งแต่แรกสร้างโลก เพราะเมื่อเราหิว ท่านทั้งหลายก็จัดหาให้เรากิน เรากระหายน้ำ ท่านก็ให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้า ท่านก็ได้ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกาย ท่านก็ได้ให้เรานุ่งห่ม เมื่อเราเจ็บป่วย ท่านก็ได้มาเยี่ยมเอาใจใส่เรา เมื่อเราต้องจำอยู่ในพันธนาคาร ท่านก็ได้มาเยี่ยมเรา เวลานั้นบรรดาผู้ชอบธรรมจะกราบทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ทรงหิว หรือทรงกระหายน้ำ และได้จัดมาถวายพระองค์แต่เมื่อไหร่ แล้วก็จะถามต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่คำสรุปของพระเยซูบอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไร ก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย เราต้องอย่าลืมนะครับว่าแท้จริงแล้วพระเยซูคริสต์ผู้ทรงลงมาบังเกิดบนโลกใบนี้ ทรงสภาพพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ พระองค์ทรงอยู่ในทุกสถานภาพแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ไร้หัวนอนปลายเท้าในคืนที่พระองค์ทรงประสูติไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพระองค์ พระองค์ทรงอยู่ในฐานะของผู้ลี้ภัย เพราะเมื่อพระองค์ทรงประสูตินั้นกษัตริย์เฮโรดมุ่งฆ่าเอาชีวิตพระองค์ พระองค์และครอบครัวต้องอพยพหนีไปที่ประเทศอียิปต์และกลับมาในเวลาที่เหมาะสม พระองค์ทรงอยู่ในฐานะผู้ล่อนเล่พเนจร พระองค์ทรงบอกอย่างชัดเจนว่าสุนัขจิ้งจอกยังมีโพรง แต่พระองค์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ สิ่งนี้เองครับทำให้เราตระหนักอยู่เสมอว่า พระเจ้าทรงอยู่รอบตัวเรา นั่นหมายถึงพระองค์ทรงอาจจะอยู่ในฐานะของคนยากจน คนที่ขัดสน คนที่ต้องการความช่วยเหลือ และเราตอบสนองต่อเสียงเหล่านั้นหรือไม่ ห้องชั้นบนในวันนี้ก็มีเรื่องราวคล้ายกันครับ สอดคล้องกัน เขาบอกว่าพระดำรัสของพระเยซูจากมัทธิวบทที่ 25 นี้ เตือนให้เขาเห็นความสำคัญของการเอาใจใส่ดูแลผู้ที่ขัดสนรอบข้าง พระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราระลึกอยู่เสมอว่าพระคริสต์ทรงสถิตอยู่รอบตัวเรา และเราสามารถสะท้อนความรักของพระคริสต์ได้ด้วยการกระทำของเราทั้งหลาย พระคริสต์ต้องการให้เราเป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ยื่นออกไปสัมผัสบุคคลเหล่านั้นที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นพระทัยของพระเจ้าที่แสดงความรัก แล้วก็เป็นพระกันที่คอยฟังเสียงทุกข์ร้อนของผู้คนอยู่เสมอ เราสามารถเป็นคำตอบตามคำทูลขอของคนที่ขัดสนได้ครับ พระเจ้าทรงวางใจให้เราร่วมกับพระองค์ฟังเสียงเหล่านั้น และให้เรามีส่วนในการที่จะมอบความช่วยเหลือให้กับคนเหล่านั้น แม้ว่าเราทั้งหลายอาจจะไม่ใช่คนร่ำรวย อาจจะไม่มีเงินมากมาย แต่ผมเชื่อและมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราทั้งหลายอย่างพอเพียง และบางทีก็มีเหลือ ให้เราสำรวจชีวิตของเราว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชายขอบ คนที่อยู่ในมุมมืดของสังคมที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราอยู่ ในเช้าวันนี้ครับ เราจะอธิษฐานเผื่อผู้ลี้ภัย คือบรรดาผู้ที่ต้องไปอยู่ในต่างประเทศ เพราะเนื่องจากความขัดแย้งทางศาสนาทางการเมืองหรือแม้กระทั่งเหตุผลส่วนตัวก็ตาม ให้เราระลึกถึงบุคคลเหล่านั้น ขอพระเจ้าทรงปกป้องและเลี้ยงดูพวกเขาครับผม ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ในสถานการณ์หรือปรากฏการณ์บนโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความมืด ความทุกข์ร้อน โรคภัย เศรษฐกิจที่ตกต่ำ แต่พระองค์ก็ยังทรงประทานความรักความหวัง ให้อยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย คือต้นแบบชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นชีวิตที่ให้แก่ผู้อื่นอยู่เสมอ โปรดทรงประทานโอกาสที่มือของข้าพระองค์จะหยิบยื่นความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น ที่หูของข้าพระองค์จะฟังเสียงของบุคคลเหล่านั้น เหมือนที่พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือข้าพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ท่านสามารถส่งต่อความรักไปยังผู้อื่นได้นะครับ ง่ายๆ โดยการส่งคลิปของเราหรือว่าแชร์คลิปของเราไปยังบุคคลที่ท่านรัก และถ้าอยากให้กำลังใจเรานะครับ ท่านสามารถกดติดตามช่องรายการของเราได้ใน Channel YouTube นะครับ ที่มีชื่อว่า Wittawat Thamma Search ในภาษาอังกฤษนะครับ หรือท่านสามารถมีส่วนในการถวายเพื่อรายการของเราได้นะครับ โดยตลอด 3 เดือนนี้ก่อนคริสต์มาสครับ รายการของเราขอพี่น้องทั้งในคริสตจักรธรรมประทีปและคริสตจักรอื่นๆนะครับ เราจะรณรงค์ขอร่วมกันถวายในนามของรายการภาวนา เพื่อจัดซื้อชุด Nativity หรือว่าชุดพระทรงบังเกิด ซึ่งเป็นรูปปั้นพระกุมารเยซู นางมารี โยเซฟ คนเลี้ยงแกะและโหราจารย์ รวมถึงบรรดาสรรพสัตว์ที่อยู่รายล้อมพระองค์ มีทั้งหมด 11 ชิ้นด้วยกันนะครับ เรา จะจัดหาเงินในราคา 23,000 บาทนะครับ แล้วก็สามารถส่งหลักฐานการถวายมาได้ที่ Facebook ของผม หรือว่า LINE ของผม หรือว่าโทรติดต่อส่วนตัวได้นะครับ เพราะว่าทุกส่วนที่มีส่วนในการถวายนี้ เราจะสามารถออกใบอนุโมทนาบัตรให้กับทุกท่านได้ เพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีหรือเป็นหลักฐานเพื่อให้ทุกท่านได้เกิดความไว้วางใจนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่มีส่วนในการแชร์คลิปกดติดตาม หรือว่ามีส่วนในการถวายที่เราได้รณรงค์ไว้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ